อ้าวใครมีไดชาร์จจะไปแปลงใส่พวกรถแตนรถอะไรอย่างนี้นะครับนะอยากให้ง่ายเราหาไดชาร์จแบบ มีสองปลั๊กอย่างนี้หรือสามก็ได้นะครับแล้วก็มาดูที่ฉลากของมัน ฉลากมันจะเขียนไว้อย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นนะ ดูก่อนดูก่อน เห็นไหม มันจะมีตัว L แล้วก็ ไอ จี ปลั๊กมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นตัว L แล้วก็ ไอ จี ดูนะปลั๊กมันเป็นยังไงเดี๋ยวเอาปลั๊กให้ดู นะครับอ่ะ ทีนี้ให้ดูปลั๊ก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 มันจะมาประมาณนี้นะครับเนี่ย ตัวปลั๊กมัน นะครับขั้วมันก็คืออยู่ตัวนี้ เนี่ย ฝั่งข้างบนจะเป็น ไอ จี ข้างล่างก็จะเป็น L L คือหลอดไฟ นะครับผมก็จะเสียบเข้าไป เสียบเข้าอย่างนี้เลยนะจับกล้องดิ จับกล้องหน่อย เออ เสียบเข้าไป ครับข้างล่างจะเป็น L L คือหลอดไฟก็ต่อเข้าไปอย่างนี้ นะครับต่อเข้าไปอย่างนี้ส่วนข้างบนเป็น ไอ จี ก็จะเอาไฟไฟบวกเข้า นะครับไฟบวกเข้าแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นไฟบวก ผมก็ต่อตัวนี้ตัวนี้เข้าขั้วบวกแบตเตอรี่นะ นี่เข้าขั้วบวกแบตเตอรี่อย่างนี้เลยอันนี้เรา test นะครับว่าไดชาร์จเราซื้อมาเราใช้ได้ไหม นะครับก็จะ test อย่างนี้เลยปึ๊บอย่างนี้เลยนะ ก็จะล็อกตัวนี้เป็นขั้วไฟเลี้ยง นะครับขั้วไฟเลี้ยงเนี่ยมันมีสองเส้นเรามันมีเส้นเดียวแหละเราก็ต่อเส้นเดียวเข้าไป เนี่ยเราต่ออย่างนี้เลยเราก็รัดใส่อย่างนี้เลยปั๊บ เอาไฟเข้าไปเลี้ยงหนึ่ง ตัวนี้เข้าหลอดไฟอีกหลอดไฟแล้วก็มาที่ อ่าสวิตช์กุญแจก็คือเอาไฟเข้าไปกินอ่ะนะเอาไฟเข้าไปเลี้ยงก็ต่อต่อตรงอย่างนี้เลย นะครับเนี่ย ง่ายๆกัน อ่ะลองดูดิ หลอดไฟกับไฟเลี้ยงออกจากหลอดไฟอีกขั้วหนึ่งก็จะเข้าขั้วบวกแค่นั้นง่ายๆนะ แล้วก็นั้นก็เอาขั้วนี้ใส่กับแบตเตอรี่ขั้วบวก เอา บวกแบตเตอรี่ใส่เข้าไป เรียบร้อยลบเราก็ลงกาวนะครับลบเราก็ลงกาว ก็จะคีบโครง อ่าถ้าเราทำถูกไฟมันก็จะ หลอดที่เราแสดงสถานะมันจะสว่างดูนะ มาละสว่างละปั๊บ โอเคนะเอาทบทวนอีกรอบ L หลอดไฟข้างล่างเห็นไหม ตัว L เข้าไปที่หลอดไฟอีกหลอดไฟเส้นหนึ่ง อีกหลอดไฟเส้นหนึ่งก็จะเข้าขั้วบวก อ่ะผมจะรัดให้แน่นๆก่อน โอเคนะ มันมันหลวม เนี่ยรัดตึงๆอย่างเงี้ย ปั๊บอ่าหลังจากนั้นเราก็ทำให้ไดเราหมุนผมก็ต่อผ่าน มอเตอร์ test ตัวนี้เป็นแท่น test นะครับแท่น test ของเรา อ้าวเสียบปลั๊กให้จันหน่อย
จะเสียงดัง
เสียบปลั๊กเขาหน่อยอ่าเสียบปลั๊กถ้าหลอดไฟมันสว่างนะครับเอาถอดถอดไม้ถอดไม้เร็วๆจับสองมือนี่จับสองมือเออเอาไม้หนึ่งสองสามเสียบไม้ ไปลองถอดออกไหม โอเคเดี๋ยวนะไดเรายังไม่หมุนอ่ะเสียบดิ ถอดไป ไป ไดเราไม่หมุนวะ
บ่แม่นไดห้างบ่ครับ
ฮะ
บ่แม่นไดห้างบ่ครับ
เอาไปดิ ถอดไป มีดซีรีครับ เดี๋ยวนะ
บ่แม่นซี่แยกแกบ่ครับ
ปลั๊กปลั๊กเราหลุดไหม ปลั๊กเราใช้ได้ไหม
ปักครับ ไม่หลุดหน้าครับ
ไม่หลุดนะ
ครับ
เอาใหม่ดิ เฮ้ ถอด โอเคอ้าวดูนะเสียบไหม เนี่ยถ้าหลอดไฟดับอย่างนี้แสดงว่าไฟเราชาร์จเข้าไปที่แบต นะครับถอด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  โอเคเสียบไหม โอเค ถอด โอเคเสียบ ขยับสาย โอเค โอเค อ๋อ อ่านี่ก็คือไฟมันชาร์จ นะครับระบบไดเราดีนะครับมันจะต่อง่ายไม่เหมือนกันกับรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าแบบนี้จะทำยากหน่อยนะรุ่นเก่ามันจะเป็นอย่างนี้
โอเค
เนี่ยมันจะทุงพลังแล้วก็มีคัตเอาต์แยกนะครับตัวนี้มันจะต่อยากหน่อย นะครับเดี๋ยววงจรตัวนี้ก็จะมีให้ดูเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ